สวัสดีครับน้าๆทุกๆคนครับ วันนี้ ผมจะพามาทำนี่นะครับ ยำหนังงัวสูตรคนเหนือนะครับน้าๆครับ นี่ครับหนังวัวครับ ผมต้มจนเปื่อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ มาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีหนังวัวนะครับ ต่อไปก็เป็น พวก พริกยำนะครับพริกยำหนังวัวนะครับ สูตรคนเหนือเลยนะครับ จะมีพริกแห้งครับพริกแห้งคั่วประมาณ10กว่าเม็ดนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณ 4-5 หัวนะครับ แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หอมแดง หอมแดงนี่ประมาณ2หัวนะครับ หั่นเรียบร้อยครับรากผักชีนะครับ แล้วก็ตะไคร้นะครับ ข่า กะปิย่างไฟนะครับ และที่ ขาดไม่ได้ก็คือมะขวงกับมะแขวนนะครับ นี่ครับ ตำพริกลาบของทางเหนือคนเหนือเขาจะใส่มะขวงมะแขวนด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกผักกับ นะครับ จะมีผักแพรวนะครับ ใบสะระแหน่ต้นหอมผักชีนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประมาณนี้นะครับนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มตำพริกลาบกันเลยครับพริกยำกันเลยนะครับ ไปครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่มตำพริก ลาบกันเลยครับ แรกก็จะตำรากผักชีกับ พริกแห้งคั่วก่อนนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ โอเคครับมาตำกันเลยครับ โอเคครับนะครับ ก็ตำพริกแห้งได้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็ จะเอา มะขวง มะแขวน แล้วก็ กระเทียมหอมแดง กะปิย่างไฟตะไคร้ ข่าลงไปนะทีเดียวเลยนะครับ ยำหนังวัวสูตรคนเหนือนะครับ วันนี้ ลำๆเลยนะครับนะครับ ครับนะครับ ก็ตามพอประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะครับ ขั้นแรกครับเกลือป่นครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ผงชูรสครับครึ่งช้อนนี้นะครับ แล้วก็รสดีครับ1ช้อนนี้นะครับ ปรุงไปเลยนะครับ แล้วก็ โขลกให้เข้ากันครับเอาให้ละเอียดเลยนะครับรอบนี้ โอเคครับนะครับก็ โขลกพริกลาบได้ละเอียดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็นำพริกลาบไปผัด ให้หอมๆเลยนะครับไปครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่มผัดพริกกันเลยนะครับขั้นแรกก็น้ำมันร้อนแล้วนะครับผมก็จะเจียว กระเทียมก่อนนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองๆหอมๆเลยนะครับ นี่ครับพอกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ต่อไปก็นี่ครับพริกลาบครับเอาพริกลาบมาผัดให้หอมๆเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับนะครับ วันนี้ยำหนังวัว สูตรคนเหนือนะครับยำทางเหนือเลยนะครับ อร่อยอร่อยทานกันนะครับนะครับ ครับผัดพริกลาบ ก็มีกลิ่นหอม มากๆเลยนะครับนะครับ ก็เริ่มได้ที่แล้วครับ ต่อไปผมก็ จะเอาน้ำล้างครกครับใส่ลงไปเลยครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับหนัง วัวของเราก็เทลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย ไปยำทีเดียวในกระทะเลยนะครับเดี๋ยวต้นหอมผักชีเราค่อย ใส่ทีหลังเอานะครับ นี่นะครับ ผมเอา ตะไคร้กับใบมะกรูดมาใส่ให้มีกลิ่นหอมอีกเพิ่มอีกนะครับที่ว่าผมไปต้ม หนังวัวก็เอาข่าตะไคร้ใส่ด้วยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ให้มีกลิ่นหอมๆนะครับ เสร็จแล้วครับนะครับเดี๋ยวเราไปจัดจานจัดถ้วยกันเลยครับไปครับ โอเคครับนะครับก็จัด จานจัดถ้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแบบลุยสวนเลยนะครับ ก็มาตัก ใส่ถ้วยทานกันเลยครับ ยำหนังวัวสูตรคนเหนือ ลำๆเลยเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับนะครับ ครับนะครับนี่ครับ ยำหนังวัว นี่นะครับ ยำหนังวัวใส่พริกลาบทางเหนือ ก็ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะนะครับ พร้อมทานกันเลยครับมาเลยครับ มาทานด้วยกันเด้อครับนะครับ ลำๆเลยเด้อ สีสันหน้าตาน่าทานน่าอร่อยมากๆเลยครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ยำแบบบ้านๆเนาะ พี่น้องครับ ตกแต่งด้วย ผักแพรวต้นหอมผักชีใบสะระแหน่นะครับ ทำแบบลุยสวนมาเลยนะครับนะครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ ลำๆเลยครับ ถูกใจคลิปนี้ผมก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับฝากด้วยเด้อครับนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆอาหารแซ่บๆอร่อยๆ ก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันด้วยครับกิ้งๆนะครับจะได้ชมคลิปก่อนใครนะครับนะครับ ยำหนังวัว ใส่พริกลาบ นะครับนะครับ สีสันเป็นตะแสบหลายครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อ ผักแพวก็ใบงามๆ ยอดสวยๆ เลยนะครับ ต้นหอมก็อวบๆ ใบสะระแหน่ก็สวยๆ ครับนี่ครับ มาเด้อ มาเด้อ มาทานด้วยกันครับ ครับ ผมก็จะขอตัวปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ